สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ น้องจะพาทุกคนมาชมรถทั้งหมด สาม คัน ซึ่งเป็นตอนเดียวโฟทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูความแตกต่างว่าแต่ละคันแต่งกันแบบไหนนะคะ เดี๋ยวอธิบายนิดนึงว่ารถเราโฟวิวของเรานะคะ จะมีทั้งหมด สอง รุ่น สอง รุ่นที่เป็นช่วงยาวนะคะ ก็คือจะมีตัวเกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาของเรานะคะ จะมีสีขาวราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และสีบรอนซ์เงินราคา หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะอ่าแล้วก็จะมีเกียร์ออโต้ เกียร์ออโต้ของเรานะคะ ถ้าเป็นสีขาวราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ แล้วถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท แล้วที่มีรีวิวไปก่อนหน้านี้บ้างแล้วนะคะ เขาเรียกว่าช่วงสั้น ตัวนี้ก็จะเป็นตอนเดียวโฟเหมือนกัน แต่จะเป็นราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งจะมีแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือสีขาวนะคะ วันนี้เราจะพามาดูทั้งตัวสีบรอนซ์เงินและสีขาว จะให้เห็นความต่างว่าคันนี้มีอะไรนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าอยากได้หน้าเดิมๆแต่อยากได้ตรงนี้ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ถ้าตัวนี้ตรงนี้จะเป็นสีดำถ้าลูกค้าเคยเห็นตัวก่อนๆหน้านี้เนาะอันนี้ลูกค้าขอให้ทำสีเดียวกันกับตัวรถให้อ่าเราจัดให้นะคะ ตัวนี้ก็เลยจะเป็นสีบรอนซ์เงิน แล้วติดสเกิร์ตหูแดงด้านหน้า สเกิร์ตหูแดงมันก็จะรับกัน ซึ่งมันจะเป็นสีดำสีบรอนซ์แล้วจะมีสีแดงตัดกันนะคะแล้วตัวนี้นะคะไทรทันสปอร์ตตัวนี้ ซึ่งเราจะมีให้เห็นในทุกๆคัน อ่า พาดูใกล้ๆเลย แล้วคราวนี้ก็จะมีคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแท้จากมิตซูมอเตอร์นะคะ ก็จะมีใส่ตัวนี้มาพร้อม เพราะว่าก่อนก่อนหน้านี้จะเห็นว่าใส่แค่ตรงนี้ เพราะว่ามันจะเป็นกันชนหน้า แล้วตัวนี้นะคะ มาดูความต่างของล้อแม็กค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะเรียกว่า Evo Sport นะคะ สีเดียวกับตัวรถเลย เป็นขอบ สิบแปด นะคะ ยางตัวนี้จะใส่ยางโยโกฮาม่านะคะ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะ ตรงนี้ก็เลยจะไม่มีสีขาวๆฟ้าๆเหมือนตัวก่อนๆที่เราให้ดู เพราะว่ายี่ห้อนี้เขาจะทำมาแค่แบบประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากได้ขอบ สิบแปด ก็จัดไปค่ะ สวยๆมาด้านข้างกันต่อนะคะ ตัวนี้ฟิล์มของเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ แล้วก็เบ้ามือ เบ้ามือก็จะต้องมีตัวหนังสือแดงๆ ตรงนี้ตัดกันสวยงามนะคะ แล้วตอนนี้ก็จะมีบันไดข้างนะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการเหยียบขึ้นรถ เพราะเวลารถเราแต่งแบบนี้แล้วอ่ะจะสูงขึ้นกับทุกคันนะคะ และอันนี้ก็ไม่ได้แต่งอะไรมากนะคะ ก็จะมี liner แล้วก็ชุดกันชนท้ายอันนี้นะคะ ชุดกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กของเราพร้อมกับหูแดง แล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้นะคะ แข็งแรงนะคะ ตัวนี้เหยียบขึ้นได้สบายมากค่ะ ก็คือเพื่อความสะดวกสบายในการขึ้นท้ายกระบะนะคะ อ่ะมาดูคันต่อไปของเราเลยนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวอ่ะถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็จะอยู่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็จะอยู่ เจ็ดแสนสี่พัน บาทนะคะ มาดูข้างหน้าเลย ข้างหน้าใส่ชุดกันชนหน้าเหล็กของ เค ที ซี นะคะ ก็จะมีหูลากสีบรอนซ์เงินข้างหน้าแบบนี้นะคะไททันสปอร์ตอยู่หน้าฝากระโปรงเพื่อตัดกันให้มันสวยงามให้มันหล่อให้มันเท่นะคะ ตามสไตล์ของเราเลยอ่ะกันชนหน้าของเราจะมีไฟตัดหมอกไฟ daylight ให้อ่ะมาด้านข้างต่อนะคะ คันนี้ก็จะติดสติกเกอร์ TritonOffroad นะคะ แล้วก็จะมีสาดโคลนแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ฟิล์มนะคะ ก็เหมือนเดิมเราติดให้เป็นฟิล์มเซรามิก แล้วก็มีคิ้วกันสาดมีเบ้ามือเหมือนกันเลย จุดเด่นๆที่เราจะพาดูในแต่ละคันก็น่าจะเป็นล้อนะคะ เพราะแต่ละคันก็จะใส่ล้อที่แตกต่างกันนะคะ อันนี้ก็บันไดข้างนะคะ บันไดข้างของเราอาจจะมีหลายๆยี่ห้อหน่อยนะคะ แต่ก็คืองานเดียวกันงานจากโรงงานเดียวกันทั้งหมด แต่ขึ้นอยู่กับว่าปั๊มยี่ห้ออะไรนะคะ มานี่ค่ะ ด้านบนนะคะ ของเราก็จะมี roll bar Outlander กับ rack นะคะ rack ของเราจะยาว หนึ่งจุดสอง เมตรนะคะ เพื่อให้มันรับกันถึงเกินครึ่งคันเลยค่ะเนี่ย สวยงามมากนะคะ แล้วก็ ชุดกันชนท้าย นี่เหมือนกันหูแดงและมีไฟส่องป้ายทะเบียนตัวนี้น่าจะมีการติดจอด้วยนะคะ แล้วมีกล้องหลังให้เนาะ ถ้ากล้องหลังของเราก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะ ช่องนี้ก็สามารถใส่ลูกบอลหรือใส่ปากนกแก้วลูกบอลได้นะคะ หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวน้องพาไปดูรถที่น้องกำลังจะไปส่งมอบเลยนะคะ อันนี้เรามาคันที่สามของเราแล้วนะคะ ในคลิปนี้ก็คือคันนี้น้องเตรียมไปส่งมอบวันพรุ่งนี้ที่จังหวัดสุราษฎร์นะคะ ใครเห็นรถคันนี้สวยๆแบบนี้เจอกันได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะอ่ามาดูกันนะคะคันนี้นะคะเป็นสีบรอนซ์เงินเกียร์ออโต้ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ตัวนี้ก็คือ standard เลยมาจากโรงงานแบบไหนใส่ไปแบบนั้นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าขอไม่เปลี่ยนกันชนหน้า ลูกค้าก็จะเอาเป็นตัวเดิมเลยอ่าอักษรไททันสปอร์ตที่ขาดไม่ได้นะคะ อันนี้อยากนำเสนอมากนะคะ อันนี้เราใส่คิ้วล้อคือเป็นของแท้จากมิซูเลยนะคะ ยาง บี เอฟ ตัวนี้ลูกค้าขอเป็นหน้ายางใหญ่ขึ้นมาหน่อย หน้ายางก็จะใหญ่ๆ ลายยางก็จะลึกๆหน่อยนะคะ แล้วตัวเนี้ยลูกค้าสั่งยกด้วย สอง นิ้วนะคะ น้องจัดให้ยกหน้าหลัง สอง นิ้วทั้งหน้าและหลังนะคะ แล้วก็สติกเกอร์เพิ่มสติกเกอร์มาตัวนี้ไททันไทยแลนด์นะคะ คือที่อยากให้ดูสติกเกอร์ทุกๆคันน่ะ เพราะว่ามันมีความต่างในระหว่างแต่ละคัน ตัวนี้ลูกค้าติดฟิล์ม แปดสิบ ก็จะทึบๆหน่อยนะคะ แล้วก็คิ้วกันศาสตร์เบ้ามืออักษรสีแดงเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นบันไดข้าง สังเกตว่าตัวเซลล์จะเล็กมากขนาดสายส้นสูงแล้วนะคะ รถจะสูงมากเลย ถ้าไม่มีบันไดข้างน่าจะขึ้นลำบากนะคะ แล้วมาดูด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น roll bar ของ Outlander นะคะ roll bar เหล็กแข็งแรง แล้วก็ชุดกันชนท้าย อ่า ชุดกันชนท้าย ตัวนี้นะคะจะมีเพิ่มเติมคือจะมีลูกบอลเพิ่มขึ้นมานะคะ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าอยากเอาไปลากจูงนะคะ ใส่ให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีนี่ค่ะ กล้องอยู่ด้านล่าง มันจะมีกล้องหลังด้วย เพราะว่าลูกค้าใส่จอนะคะ ก็วันนี้น้องพามาดู สาม คันก่อนที่จะเอาไปส่งมอบจะทยอยส่งมอบกันไปนะคะ รถทีมงานด้วยรถน้องด้วยนะคะคะๆกันไป แต่อยากให้ดูเป็นแนวทางในการแต่งของแต่ละคน แล้วยังไงน้องฝากติดตามเพจน้องด้วยนะคะ เพจน้องมิตซูสายลุยโปรแรงแต่งเต็ม และช่อง YouTube ของน้องก็คือน้องมิตซูสายลุย เบอร์โทรติดต่อน้องได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ หก หก ก็จะเป็นเบอร์เดียวเลยนะคะ น้องหน้าตาอย่างนี้นะ ไปเจอกันที่ไหนทักทายได้ หรืออยากจะเจอน้องที่ไหนก็จองรถมาค่ะ เดี๋ยวน้องไปส่งแล้วเราได้เจอกันแน่นอน เซลล์ตัวเล็กสายลุย ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ